สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเก็บกระโจมยื่นขาของธรรมจรนะคะ รุ่นที่เราเอามาสาธิตนี้คือกระโจมวิปัสสนา สิบแปด ค่ะ เริ่มต้นเริ่มจากการเปิดนะ เปิดประตูก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไป รูดซิปปิดตัวส่วนนี้ เผื่อที่บางท่านอาจจะเปิดเอาไว้อยู่ เราจะต้องเข้าไปรูดซิปปิดส่วนแยกส่วนตัวเต็นท์และส่วนขาออกจากกัน รูดซิปปิดก่อน เมื่อปิดซิปตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเราจะมาจัดการที่ส่วนของขาก่อนนะคะ เราก็รวบเขาเข้ามาแบบนี้ จับเอาไว้ด้วยมือหนึ่งข้างที่ถนัดนะคะ จับตั้งขึ้นแบบนี้ และใช้มือข้างที่ยังว่างอยู่ จับส่วนยอดมุดเข้ามานะคะ แล้วมือข้างที่จับข้างที่ถนัดอยู่เนี่ย ปล่อยให้เขาซ้อนกันแบบนี้ หลังจากนั้นจะออกมาเป็นวงกลมเล็กแบบนี้นะคะ ก็คือส่วนขา เราจะจับเขาเข้าไปเก็บในส่วนของช่องพักตรงนี้ วิธีการก็คือให้เลือกมุมซ้ายหรือมุมขวาที่เราถนัด อย่างอันนี้ก็คือจะเอาเข้าไปใส่มุมซ้าย เข้าไปแบบนี้นะคะ พอเขาเข้ามุมดีแล้วเราก็รูดซิปปิด ก็คือเก็บส่วนขาเสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อมาเราจะมาเก็บตัว เก็บตัวเต็นท์ วิธีการก็คือ ปิดซิปก่อน ปิดซิปเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะ ให้ทะแยงมุมด้านที่ไม่มีขานะคะ ด้านที่ไม่มีขา ทะแยงมุมเข้าไป จับมุมขวาอยู่ ให้ทะแยงเข้าไปข้างในซ้ายนะคะ มือซ้ายดึงเหมือนเดิม มือขวาดันนะคะ ซ้ายดึงขวาดัน ให้เข้ามุมแบบนี้ อย่างนี้คือเรียบร้อยแล้ว เข้ามุมปั๊บ พับ พับเสร็จปุ๊บจับเขานอนลงเหมือนเดิม หลังจากนั้นเก็บผ้าส่วนที่เกินเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้เราเอาส่วนขาของเขาไว้มุมซ้าย เราก็จะจำเอาไว้ว่าส่วนขาอยู่บริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้นให้พับครึ่ง พับครึ่งมาแบบนี้ เมื่อกี้ขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เอาคอส่วนขาเนี่ยไว้ข้างล่าง พลิกมาแบบนี้ ขายังอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ เอามือข้างที่ว่างทำเหมือนเดิม จับมุมยอด มุดเข้าไปข้างใน แล้วปล่อยมือขวา เต็นท์ก็จะซ้อนกันเรียบร้อยเป็นแบบนี้